สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม สาม นักเตะ ARSENAL ทีมต่อไปนะผมนะ เป็น สาม คนต่อไปจากนี้นะครับผม ที่จะมาให้เราเปิดในวันพฤหัสนี้นะฮะ ก็จะนำทัพโดยครับผม เบิร์กเคมนะฮะ เวอร์ชันใหม่นะผม ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะนะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสอง บอลดำตำแหน่งหน้าต่ำนะฮะเวลตัน เก้าสิบหก boost แล้ว เก้า เก้าสิบแปด นะผม boost แล้ว เก้าสิบแปด แต่ยืนยืนกองหน้า หนึ่งร้อย นะ ยืนกลางรุก หนึ่งร้อย คือโหดว่ะ คือโหดว่ะ เบิร์กเคียมนะฮะ หน้าเป้า หนึ่งร้อย กลางรุก หนึ่งร้อยครับผม ทำเกมรุก เก้าสิบแปด จบสกอร์ เก้าสิบเก้า พลังงานยิง เก้าสิบเก้า ตรงนี้สุดแล้ว คือสุดนะครับผม แล้วก็บอล throw เก้าสิบเก้า เลี้ยงบอล เก้าสิบเก้า เล่นบอลกับตัว เก้าสิบแปด balance แปดสิบแปด ตรงนี้ก็สุดนะครับผม นะ มีกระโดด ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ เรื่องเกมรับกับกระโดดโหม่งเนี่ยไม่เท่าไหร่นะฮะ แต่ส่งสั้นอีก เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับผม เปิดบอล เก้าสิบสอง นะฮะ ลูกตั้งเตะ แปดสิบหก นะครับผม สปีด แปดสิบห้า สปีดต้น แปดสิบเอ็ด แล้วก็แข็งแกร่ง แปดสิบเก้า นะครับผม เบิร์กเคียมนะ โอ้โห ยิงไกลน่าจะโหดนะผม ยืนหน้าเป้าก็ไม่แย่นะฮะ ยืนหน้าคู่นี่สุดเหมือนกัน ผมว่านะ หน้าคู่สุดเพราะว่าส่งสั้นอย่างดีอะนะครับผม อือหือ คนนี้นะฮะ เป็นที่จับตามองแน่นอนนะผม เบิร์กเคียมนะ โอเค แล้วก็ลุงเบิร์กนะผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า บอลดำตำแหน่ง แอล เอ็ม เอฟ นะผม ตำแหน่งเนี้ยมีไม่กี่คนที่เทียบนะ จริงๆ ตำแหน่งเนี้ยนะ โอเค ก็จะมีลุงเบิร์กครับผมนะ แปดสิบเก้า นะ เริ่มต้น เวลตัน เก้าสิบหก boost แล้ว เก้าสิบแปด นะผม ยืน อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เนี่ย เก้าสิบห้า อาร์ เอฟ เก้าสิบห้า กลางรุก เก้าสิบเจ็ด หน้าต่ำ เก้าสิบห้า เฮ้ย กลางรุกน่าสนนะ นะ กลางรุกน่าสนนะ แต่ โอ้โห ถ้าสไตล์เนี้ยต้องเป็นตำแหน่งเดิมก็คือ แอล เอ็ม เอฟ นะผม ลุงเบิร์กนะฮะ ทำเกมรุก เก้าสิบแปด จบสกอร์ เก้าสิบสาม พลังงานยิง แปดสิบแปด เอาเรื่องนะ นะ เกมรุกดีนะครับผม บอลโทรน เก้าสิบห้า เลี้ยงบอล เก้าสิบแปด และบอลกับตัว เก้าสิบสาม balance เก้าสิบเจ็ด ตรงนี้ก็สุดเหมือนกันนะผม แล้วก็มีส่งสั้น แปดสิบแปด เปิดบอล แปดสิบแปด สปีด เก้าสิบเจ็ด สปีดต้น เก้าสิบสี่ stamina เก้าสิบหก โอ้โห ค่าพลังระดับนี้สุดจริงนะฮะ ค่อนข้างสุดนะผมคนนี้นะ แล้วก็สุดท้ายครับผม นะฮะ คนสุดท้ายของ ARSENAL ที่จะมาให้เราเปิดกันนะฮะ ก็จะเป็น อ่า โรเบร์ต ปิเรส นะผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า บอลดำตำแหน่ง แอล เอ็ม เอฟ นะผม เฮ้ย มันทับตำแหน่งกันนี่หว่านะฮะ ลุงเบิร์กกับปิเรสเนี่ย มันทับตำแหน่งกันนะ นะผมแม่โคนามินะผม อ่า ค่าพลังเริ่มต้นเนี่ย แปดสิบเก้า นะผม เวลตัน เก้าสิบสี่ boost แล้ว เก้าสิบหก นะ เก้าสิบหก ยืน แอล ดับเบิลยู เอฟ เนี่ย เก้าสิบสี่ นะผม ปิเรสนะฮะ ทำเกมรุก เก้าสิบสาม จบสกอร์ เก้าสิบสาม พลังงานยิง เก้าสิบสอง จบสกอร์ดีนะคนเนี้ยนะ บอลตรง เก้าสิบห้า เลี้ยงบอล เก้าสิบเก้า และบอลกับตัว เก้าสิบเอ็ด balance แปดสิบแปด แล้วก็มีส่งสั้น เก้าสิบแปด เปิดบอล เก้าสิบสี่ ลูกตั้งเตะ แปดสิบแปด ความโค้ง เก้าสิบสี่ สปีด เก้าสิบสาม สปีดต้น แปดสิบเก้า stamina เก้าสิบเอ็ด ว่ะ นะครับผม เอาเรื่องอยู่นะ ไม่ธรรมดานะครับผม ไม่ธรรมดานะฮะชุดนี้ของ ARSENAL ไม่โหดจริง ARSENAL ไม่แต่ละคนเนี่ยมันก็ก็นะ คือไม่โหดอะนะโหเบอร์แคมนี่ก็ไปไกลครับผม โอ้โห คนนี้ดูดิครับผม จบสกอร์เก้าเก้าพลังงานยิงเก้าเก้าอ่ะ คือจะเหลืออะไรล่ะ <laughs> นะจะเหลืออะไรแต่ เล่นข้างไม่ถนัดเนี่ยสมมติว่าถนัดขวาใช่ป่ะ ถนัดขวาแต่ยิงซ้ายอาจจะไม่ได้แรงแบบเต็มเต็มที่สักเท่าไหร่นะนะยิงซ้ายอาจจะไม่ค่อยดีนะผม มันเป็นข้างที่ไม่ถนัดนะฮะอยู่ที่หนึ่งนะผม โอเค นะโอเค แล้วก็ลุงเบิร์กคนนี้ก็เอาเรื่องนะ เอาเรื่องหมดเลยว่ะ <laughs> คือคือได้ใครก็คุ้มอ่ะชุดเนี้ยนะโหดทั้งนั้นเลยว่ะนะโดยเฉพาะตำแหน่งเนี้ย แอล เอ็ม เอฟ เนี่ยหายากเหมือนกันนะผม หายากหายากตำแหน่งเนี้ยที่โหดนะ พวกฟีเจอร์อย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ตำแหน่งเนี้ยนะผม Iconic ก็มีบางคนพวกรันกิกอะไรเงี้ยนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวค่าพลังนะผม Iconic คนต่อไปนะโอเค ประมาณนี้นะส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.